นี่นะครับ เนื้อกบก็ เรา รวนให้สุกก่อนนะครับ นี่พริกแกงหยาบนะครับ แล้วก็ เครื่องแกงกะทินะครับผสมกัน นี่นะครับกะปิกะปินะครับ เกลือ นิดหนึ่ง นะ ผัดกับกบให้หอมก่อนนะครับ หยอดน้ำกะทิลงไปหน่อยนึงก่อน ให้ละลายนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ใส่น้ำกะทิ หัวกะทินะครับเป็นหัวกะทิลงไปเลย นี่นะครับเดือดแล้วนะครับทีนี้ก็จะใส่ลูกกล้วยลงไป ลูกกล้วยเล็บมือนะครับ เมนูที่เรียกว่าแกงกบ กับลูกกล้วยนะครับข้าวกัน หลายคนนะหลายคนอาจจะชอบแบบ ผัดเผ็ดผัดกะเพรา นะครับแต่อันนี้ เป็น แบบนี้นะครับเป็นเมนูที่ว่าผมชอบทานนะมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้พวกนี่สมุนไพรลงไปด้วยนะนี่ มี ไข่กระชายพริกไทยอ่อนพริกใหญ่นะ ก็มี นี่ ใบโหระพานะใบดาแกงไก่นะครับใบใบโหระพานะครับบ้านผมเนี่ย นี่นะครับ แกงกบลูกกล้วยนะครับ นี่ นะครับ นี่เราทานกับแม่นะครับวันนี้นี่ ผักเยอะแยะเลยนะต้มใบเลี้ยง หน่อไม้ต้ม ผักลวก แกงกบกับลูกกล้วยครับ นี่ ครับ เหมือนเดิมครับก่อนทานข้าวน้ำหนึ่งแก้วสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สวัสดีครับ เอ Wactharasak Noppharat นะครับ ก็ มาทักทายนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน และก็มิตรไมตรีที่ดีทั่วแดนนะครับ ก็ตามสัญญานะ วันนี้มีเมนูมาฝากกัน นะครับ นี่ แกงกบกับลูกกล้วยนะ ภาษาใต้แกงกบกับลูกกล้วยนะครับ นี่ นะครับ นี่ แล้วก็ หน่อไม้ต้ม ผักลวก น้ำพริก นะ ต้มผักเหลียง ยอดม่วงเล็ดลอ ลูกมะระขี้นก นะครับนะทานด้วยกัน มาตามสัญญาบอกว่าจะเอามาฝากนะครับ นี่น่องกบน่องกบ อืม ลูกกล้วย ลูกเกลือต้ม หยอดเรื่อง นี่นะ มาครับทานด้วยกัน ฝนตก ก็มาฝากกันนะเหมือนเดิมกับ โภชนาการอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกกำลังกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จัดเวลานะ ถ้าฟิตหุ่นสร้างกล้ามเนื้อนะก็จัดเวลาวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ฝากกันตามสัญญานะครับ นี่ในบางวันนะ บางวันที่ออกไปทำงานออกไปทำธุระข้างนอกก็ทานข้างนอก นะแต่ในมื้ออาหารทุกมื้อเนี่ย เรา สามารถทานได้นะครับ ใน ปริมาณที่พอเหมาะพอดี นะครับ ตั้งใจดูแลสุขภาพกันนะครับ อืม อร่อยไหมแม่
อืม เนาะ
มาครับ อืม อร่อยครับแกงเองต้องบอกอร่อยครับ อืม เอามาฝากกันนะครับกับโปรแกรม ดูแลสุขภาพเวชศาสตร์ชะลอวัยนะฟิตหุ่นลดไขมันนะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะกับโปรแกรม Reborn นะครับ สนใจนะ ดูแลสุขภาพ ฟิตหุ่นลดไขมันหรือว่าดูแลสุขภาพลดไขมันลดน้ำหนักนะครับก็ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและก็ ยินดี ให้คำแนะนำดูแลกันนะครับจนตลอดโปรแกรมนะครับรับรองเกิดได้ผลลัพธ์อย่างแน่นอน นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จัดเวลาออกกำลังกายอีกนะครับวันไหนที่ไม่ว่างจริงๆนะครับไม่เป็นไรคนที่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับก็เข้าโปรแกรมทานอย่างเดียวก็ได้นะครับถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่ถ้าออกกำลังกาย ด้วยได้ยิ่งดี นะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจคอมเมนต์กันเข้ามานะขอบคุณที่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ตอนเย็นก็ออกกำลังกายอีกนะครับแล้วก็ อาจจะมีคลิปออกกำลังกายบ้างนะครับเมนูอาหารบ้างแล้วก็ไปทาน อาหารข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับรักหลวงเอ๋น้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานๆสวัสดีครับ แกงกบกับลูกกล้วย